ตัวนี้ก็ได้ น้อยชั้นนี้แหละคิดว่าสิรับคิดว่าสิบ่ติด บางคนว่าเขาพรรษาเนี่ยอัน ปลูกบ่ได้เนาะลองเบิ่งพี่น้องเลย ปลูกน้องกล้วยบ่ได้เขาพรรษา แต่บัดยามนั่นผัดบ่ค่อยสิได้ก้นไปให้บัดยามดงไห้ดงนา กับน้องกล้วยก็บ่มี เขามาชวนเห็นน้องกล้วยงามพี่น้องเลย น้องกล้วยกำลังโป่ง ซับไปให้แล้วก่อน ช่วงเดียวปลูกก่อน นี่มีห้าอยู่พี่น้องเลย คิดอยู่ดอกใส่กระสอบไป ให้พ่อมาให้อันใส่รถไถเบิ้น เอาพ่อนอน เอานอพอดีเอาไปได้อีกแหละเพราะว่าเมื่อแล้วเบิ้นเอารถจักรไปคือเก่า กล้วยแต่นี่ก็มันบ่งามปานใดปีที่ปลูกทำอิฐนั่นหมากจนเจียนพี่น้อง ไปต่อ อ่อนแท้ตัวนี้ น่ากลัวสิทับไปกิน หามันสิติดอยู่บ่ ลองเบิ่งนอนได้ชับเลย มาทางนี้ สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมาเมื่อนี้เนาะแปลกหูแปลกตาเด้อพี่น้องเอ้ย นี่อยู่ สวนกล้วยพี่น้องเอ้ย นี่เอ๊บอุ๊บ อยู่สวนกล้วยมื้อนี้มาให้มาหน้าพี่น้องมาเจาะเบิ่งให้เบิ่งหน้าเด้อมื้อนี้ หลังจากไปเข้าน้ำเข้าในเนาะไปกวดอยู่ห้องหมอ3 มื้อ 4 มื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนแรกว่าจะไปหาน้องบิวดี้อะไรมื้อนี้แต่ว่า มาจอบเบิ่งให้เบิ่งหน้าก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นอะไรเนาะ มาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำนี่แหละมาจอบเบิ่งหน้ามื้อหนึงบืนก็สิไปคือเก่าอะไรพี่น้องเอ้ย ไป ห้านบิวดี้คือเก่า มื้อนี้เฮาก็สิมา เอาต้นกล้วยก่อนพี่น้องเอ้ย เขามาพอดีทั้งแม่เพิ่นมาก็อันใบตองกล้วยไว้สีห่อข้าวต้มขนมมื้ออัน ใส่บาตรเดือน 10 เพ็งนี่แหละพี่น้องห่อข้าวสากนี่เนาะ พอดีแม่เพิ่นก็ไว้มื้อนี้ก็ได้เอ้ยเขามาเบิ่งน้ำเพิ่นในสวนหกหกสวนนี่ก็ได้ เป็นสวนกล้วยท่านี้ที่สาวเงินปลูกไว้แต่2-3 ปีที่แล้วผู้ใดเนาะ เอาหน่อน้อยๆมาปลูกมา ทำอิฐเนี่ยมันอยู่ข้างพุ่นสวนมันเป็นสวนกล้วยสวนสากอกอยู่พุ่นเนาะมันนี่มันสิรับบ่ได้ก็เลยกลมาไว้นี่ ตอนแรกคิดว่ามันสิบ่ติดนะ ได้พอติดเฉยพี่น้องออกแพร่ลูกไปทุกที่ทั่วแลเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยหานแบกเฮ้ย แม่มันจอง แม่ก็เข้าได้นะพี่น้องเอ้ยน้ำมันนี่พี่กี่ปลูกอันนั่นกู มามื้อนี้ก็เลยทักถามพี่นางใบว่าเพิ่นสิเอาบ่นอกกล้วยเนาะเพิ่นมาเอาอยู่เพิ่นมาให้ประตูปลูกลงเบิ่งเนาะว่าสิเป็นจั่งใด เพิ่นบ่มีกล้วยท่านี้พี่น้องเอ้ยพอได้ให้แม่อ้วนตำเนาะถ้าว่ามันติดมันหยังก็ได้เพิ่นมักตำกล้วยตะนอกท่านี้เฮ้ยเฮ้ย ได้แบกก่อนพี่น้องในสวนนี่ก็ตะกี้ปลูก มันหมักแตงหมักทั่วนิดนึงเนาะมันรับบ่เลย ยังเหลือแต่กล้วยครับมันนั่นเฮ้ย แบกก็หมุนดีรอได้พี่น้องพูนน่ะแบกก็ได้ อัน มีแต่กล้วยครับมันนี่แหละ
ไม่ได้มา
อันกับมันหมักเออพี่น้องเลยพี่ทางเขาแม่เพิ่นปลูกไว้สบายดีเด้อแม่ พี่ ทางเขาแม่เพิ่น
แล้ว
เครือมันตายเบิดพี่น้องมันบวม มันดินน้ำนี่นะเป็นดิน หม่องที่ว่าเขา อันว่าเพื่องอะนะปั่นเพื่องใส่แต่มันเน่ามันยังอยู่นี่ทะเลปีเลยมันก็เลยดินงามหม่องนี้นะ ปลูกกล้วยใส่ก็งามงามไปกับ เฮ็ดสวนนั่นค่ะแม่เพิ่นก็ปลูกหมักเอื้อใส่ซักหมักเอื้อใส่ก็เป็นลายหมากอยู่ได้แต่ว่าเครือมันตายไปเลยตอนนี้ มันดินบวม ฝนตกหลายมันบวมน้ำพี่น้องมันตายไปเลยเป็นลายหมากอยู่แต่หมากบ่ใหญ่ปานใด พอดีนี่แหละพี่น้องพอดีกิน หมากเอื้อก็สำคัญเลยพี่น้องถ้าบ่ได้มีก็ต้องได้ซื้อเลยเนาะยามนี่ก็เดือน 9เดือน 10ห่อข้าวพี่น้องเอ้ย พี่หมากนี่ก็ตะเครือมันตายบ่ได้นี่พี่ เพิ่นซักใส่เหงาหนึ่งชองเหงาหมักเอื้อก็ได้เป็นอยู่แต่ก่อนเคยปลูกในสวนนี่แต่ว่าสวนมัน แต่หลายปีแล้วเคยปลูกหมากงามงามพี่น้องแม่เพิ่นปลูก นี่ก็เป็นสวนกล้วยเนาะมีแต่กล้วยท่านี้อย่างเดียวเลยบ่มีกล้วยชุกเลยนำนี่สาวงมมาปลูกสี่ต้น ติดเบิดทุกต้นเลยผู้ แต่ว่าหมากมันบ่มีเนาะมีแต่ว่ามันพันตึงผู้ มีสองสามเครือแต่มันยังบ่ทันได้ตึงผู้พี่น้องเอ้ย ความสูงของกล้วยสูงแท้สูงว่ามันดินงามดินโพนในน้ำนี่นะกับดินแบบว่ามันนั่นฝุ่นแบะกันป้าติดตใบกะเพราก็งามพี่น้องเอ้ย ผู้ ผักกะเพรา ส่วนหลายเพิ่นผัดกะเพราเนาะสาวเงินบ่ได้ค่อยกินครอบครัวสาวเงินแบบ บ่ได้ค่อยผัดหยังกินนะ ดีว่าแต่โหพวกผู้มีแต่ผักกะเพราผู้สำหรับอยู่โพด งามแท้บ่ได้ถามพี่นางที่เอาปะ แต่น้ำห่านน่ะก็มีอยู่พี่น้องไอ้สาวเงินเอาไปปลูกตอนช่วงยามแล้งไปปลูกก็ติดอยู่มีอยู่แต่บ่หลายอันนี้งามมาเลยพี่นะพี่ สำหรับอยู่ ตะกี้ชวนที่อยู่มองหันเป็นก๊อกห้างเนาะบัดนี้มันเพ่ไปเลยพี่น้องเลย ว้าติโต ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเลยหกแท้หกว่าน้ำบ่นี่ ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยเอาแม่เพิ่นเอาตองไว้ เอาไว้แต่หัวที่แน่เพราะว่าย่านฝนตกพี่น้องฮอดมือมันย่านฝนตกฟ้าลงเลยมันบ่แห้งเฮาห่อ ข้าวต้มขนมก็ห่อยาก มื้อนี้ก็8 9ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยก็พอดีมื้อ15มื้อ13ค่ำก็เลยห่อพี่น้องมื้อ14ก็เฮ็ดข้าวต้มขนม ห่อข้าวต้มกล้าเกียมไว้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าหน้าก็ความห่วยความห้องแม่เพิ่นก็อยู่หน้า เพิ่นหาเมื่อคนเดียวอะ มื้ออื่นถ้าพ่อเพิ่นว่าสิเมื่อสีขาวเฮ้ย ง่วนนี่ ว่าสิเมื่อสีขาวแล้วก็สิเอาอันใบตองเมื่อใช้รถแล้วเลย เพิ่นก็เลยเกาะไว้ก่อนแต่หัวที่แน่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็8ค่ำ9ค่ำเลยมื้ออื่นก็9ค่ำเลยพี่น้องเอ้ย ยับหม้อเข้ามาอีกแล้วห่อข้าวปลารับดินเนาะห่อข้าวสากบอกกันนี่ ไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมน้ำกันสิขุดจักหนอจักใดในเมื่อให้พี่นางเมื่อให้ทางบัวตู้น้องบิวปลูกไว้อันน้องกล้วยทานี่ บางทีมันเป็นแน่นอนบางทีมันออก ให้ไม่อ้วนพอได้ตำไม่อ้วนมักตำมักตำพี่น้องเลยเฮ้ย จักง่วงจักแบ่ในสวนนี่ เห็ดหัวใส่ตะนางนี่แต่ตะนางมันต่ำพี่น้องไอ้ตะนางมันบดีไปเลยพุ่นนะงัวพันธุ์ เป็นอะไรฮะ เฮ้ย หุ่มพี่จังเด้ มุ่งกันอยู่นำหมู่นี่ ปกกล้วยปะพี่น้องเอ้ยสิกลกล้วยให้ทางพี่นางก็เด้อน้องพี่พาไปเบิ่งมือก่อนเปิดกล้องหลังก่อนบัดนี้ น้องเอ้ย ผู้ข้างนี้ก็งัวพันธุ์ ตะนางมันตะนางสั่นโพดพี่น้องเอ้ยงัวมันจักแบ่หุ่มหยามเนี่ยสวนก็ได้ นี่ออกมาให้มานะ หาเบิ่งมือเองกัน นี่ต้นมังอย่างมังเดือย นี่ในงาพี่น้องเอ้ยบางคนบ่เคยเห็นดอกในงา งาที่ว่าเพิ่นเอาไปขั่วใส่ซีนใส่งัวซีนควายเพิ่นตากแดดนั่นแหละกับเอาไปเฮ็ดใส่ขนมมังนาว พี่น้องเอ้ย ในงาเนาะบางคนก็บ่ได้เคยเห็นแน่นี่ ในงา เกี่ยวมาทางหกนี่ก่อน มีหยังทางหกนี่ มีหมากอื้ออันนั้นบ่ ไปเลย หกแท้นี่ เครือมันตะกี้งามๆ เลยพี่น้องเอ้ย เครือมันอื้อเนี่ย บัดนี้มันบวมน้ำมันแหละ มันตายเบิดเลยพี่ ยังเหลือแต่หมากมันน่ะยังอยู่ มันบ่เน่าบ่ใช่ไหม เอาไว้ มันบ่เน่าบ่ใช่ คันเฮาบ่ปิดเด้ ป้าเต้าพี่ แคมหัวพี่ก็มี จะเห็นบ่หมากนี่ หลายหมากอยู่ได้ แต่ว่ามันหมากบ่ใหญ่ปานใด พอดีกินพี่น้องเอ้ยพี่นะ นี่ ทางนี้ก็ได้ หมากอื้อ หรือว่าทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นอีหยัง ผักหยังเลย ลืมเลย ฟักทอง ฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นฟักทองพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็ เครือมันตายเบิดเลย จักแบะจักไปสั่งเหนียวเนี่ยอยู่ แบะก็บ่หลายโตดอก ฮ้องฉะนั้นอยู่พี่น้องเอ้ย นี่นะ เจ็ดแปดโตบ่แบะก็ได้ ที่ทางนี้ก็ได้ หากเห็นสามหมากสี่หมากนี่ เตอหมากอื้อ หมากเอง เลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวน แต่ว่าเฮ็ดฮั้วก็ต้องเฮ็ดดีๆ แน่พี่น้องเอ้ยนะ สาวเงินมันมีแบ้ เลยหมากนี่ก็สิบ่เน่าบ่หมาก ถึงสิเน่าแท้ ดิ นั่งขี้ดินขมกขมกอยู่ เพ้อเต้าผุน เอาหมากนี่ก็แม่จะเห็นบ่นี่ อยู่แคมฮั้วดีเราเลยตัวนี้นะ ดิ ชอดฟังนี่เลย โอ้ พี่น้องเอ้ย ตั้งหกก็ดี ถ้าว่าบ่เข้ามาก็ถือว่าบ่เห็นเลย หมากอื้อพี่นะ พี่น้องเอ้ย หมากอื้อหรือว่าฟักทอง เออ หกอะดี ฮั้วสวนกัน หกแบบนี้แหละมันดีพี่น้อง ดีย้อนหยัง เฮาบ่เห็น เฮาบ่อยากปิด ตะกี้เครืองามงาม ตายเบิดบาดนี้พุ่น ยังเหลือซ้ำนี่ ป้าทิโต หกแท้หกว่าพี่ ผักกะเพราเด้อพี่น้องเด้อ นี่ งามงาม บ่แม่นแต่ต้นเดียวได้ทั่วบ่เลยพุ่นนะ โอ้ ผักกะเพราสุดยอด โอ้ นี่คือสิเป็นต้นกล้วยเด้อพี่น้องเอ้ย สูงแท้สูงว่าพุ่นนะ ทางนี้เป็นหมากอยู่แต่หมากบ่ตึงทางนี้ กับทางนี้ก็เป็นปีกำลังโพดหนองอยู่ ปีปลูกทำอิฐนะพี่น้องเอ้ย ปลูกทำอิฐนั่นโพดโพ หลายดอก ปีปลูกทำอิฐเอาหามึงแน่แบ่นี่ เบิ่งเด้อ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ บ่แล้วปลูกหยังบ่ยังเบิ่งพุ้น มันง่อยขามด้วยเบ้ย ไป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  ไปหากินทางอื่นดีกว่า ไฮ่นาพุ้น นี่ก็สิเป็นดอกไม้ จักดอกหยังเพิ่นเอิ้นธรรมชาติ แต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ย่าตายายเพิ่น อันนั้นในมันหล่นเลยพี่น้อง บ่ได้ตั้งหว่านดอก ในมันหล่นไปเรื่อย จักดอกไม้อีสังเพิ่นเอิ้น แบกห้องฮียาอยู่แบกก็ได้ ต้นอันนั้นต้นบักฮุ่งตัวนี้พี่น้องมันงำมันบ่งามบัดนี้ งำต้นกล้วยงำบ่แล้วพูน มีแต่หน่อกล้วยขึ้นใหม่ ลูกชับล่าไปสิกลมาให้ทั้งนั่นก่อน บางทีแม่อ้วนอยากได้เมื่อปลูกแคมหัวแคมขังเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย หาส่งหาเสียมก็เด้อ เอาหน่อนิดหน่อยประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย พอดีใช้ถุงยางใช้กับสอบนิดหน่อยนะเนาะ เอาเมื่อใช้รถจักร ช่วงนี้ก็แบกหนักบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย อาการก็ไข้แน่แล้วเนาะ ยังเหลือแต่เจ็บท้องมันแบบพุ่มๆพุ่มๆ พอดีอยู่ยาก แล้วก็ขัดอันนี้ ขัดขาพี่น้องเอ้ย ย่างก็บ่ค่อยถนัดปานใด ไปห้องหาเสียมก่อน มากลหน่อกล้วยให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย จักทางใดเสียมบัด นี่ก็เถียงไฮ่เถียงนา ไอ้ดำ มากายำยำอยู่พี่น้อง มีตัวหนึ่งบ่เห็น จักไปทางใด มากะแล่นลัดแล่นต้อนแซวแซวพี่ หมาดำนะพี่น้องไอ้ตัวนี้ ดำ ขึ้นเด้อ นอนอยู่ม่วงอยู่ คือมาเท่แท้ คือมาคักแท้ เมื่อบ่นอนบาดบ่แดง นอนอยู่ไฮ่อยู่นา นำพ่อนำแม่แหละพี่น้องเอ้ย ผีตัวนี้ก็นอนอยู่ห้องรถไถ ผีตัวนี้ก็ได้ เห็นสามตัว มีสี่ห้าตัวมาก็ได้ แซวแซว มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนา มื้อนี้ก็ได้ บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย กลนอนๆ น้อยๆ ก็ติดๆ อยู่บ่ ซ้ำไม่ได้สาวเงินกลมาปลูกอันตัวนี้ก็ได้ น้อยๆ ซ้ำนี่แหละ สิดอยสิลัก สิดอยสิบ่ติด บางคนว่าเข้าพรรษาเลย อัน ปลูกบ่ได้เนาะ ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย ปลูกหน่อกล้วยบ่ได้ เข้าพรรษา แต่บัดยามนั่นผัดบ่ค่อยสิได้กลไปให้ บัดยามดงไฮ่ดงนา กับหน่อกล้วยก็บ่มี เข้ามาสวนเห็นหน่อกล้วยงามพี่น้องเอ้ย หน่อกล้วยกำลังโป่ง สับไปให้แล้วก่อน ดูลองเดี๋ยวปลูกก่อน นี่มีฮากอยู่พี่น้องเอ้ย ติดอยู่ดอก ใส่กระสอบไป ให้พ่อมาให้ อันใส่รถไถเบิ้น เอาพ่อนอน เอาหน่อพอดีเอาไปได้อีกแหละ เพราะว่าเมื่อแล้วเบิ้นเอารถจักรไปคือเก่า กล้วยแต่นี่ก็มันบ่งามปานใดปีที่ปลูกทวิตนั้นหมากจนเสียพี่น้อง ไปต่อ อ่อนแท้ตัวนี้ มันกล้วยทับไปกิน หามันสิติดอยู่บ่ อ่ะลองเบิ่งนอนได้ชับเลย มาทางนี้ เอ้า โอ้ให้ครัวคนหน่อไม้เนาะนี่ก็ได้ ซับไปจนชุดเลยแต่มันบ่มีอะไรเลย น่ะ ช่างว่า ติดอยู่บ่ มีห้าสองอันนะ คนนี้ คนนี้จัง เดี๋ยวมาทางนี้นี่ มีบ่วะ บ่อยากเอาต้นใหญ่นะอย่าเอาไปบ่ได้ เบิ่งดูมีบ่ต้นน้อยฉันปล่อยเอากินนี่ต้นนี้เอาเลยต้นนี้ ได้บ่ต้นนี้
นี่นะ
อ่ะ ได้บ่
บ่ติดเลย
คันกดบ่ได้ก็มาหาเบิ่งเบิ่งนี่ โอ้มีหน่อน้อยเนาะหน่อน้อยพอดีแบกเขาเดี๋ยวพุ่น เบ้
เดี๋ยวเขาอาจอยู่
อันกระหมุนเขาเนาะจะหูอยู่แบมันเป็นอะไร มันทีมันจนเงียงพี่น้องมันทีกันเพราะบ่ได้มีไผกลเอาไปปลูก คันมีห่างนะติดอยู่มีห่าง เออใครอยู่ตัวนี้มีห่างอยู่ ไป นอนอะไรอีกวะนี่
ไม่บอก
เอาอีก นี่นอนนี่เอารถนี่ นอนได้ใช้พอดีได้น้อยนะพอดีเอาไปได้ใช้กระเป๋าได้นี่ หาก็ได้3-4นอ หากตัวนี้ได้กลเนี่ยมันบ่มีหากเอาไปได้บางทีมันติด พี่มาเอาทั้งตัวหน้าพี่น้อยน้อย กุกเมาเข่าเหรอน้ำเจ้า บ้า เอาบ่ตอง มาอีกสองนอนี่พ่อเลย นี่น่ะสำลาบอยู่เนาะนอกล้วย อ้าเกียรติปาดพุ่นน่ะโดงเด้งเด้งเทิงพุ่น ตัวนี้จะปลูกใหม่นี่เห็นไหมน้อยอย่าง
เรากล้วยนี่เด้อคนนี่แหละ มันสิได้
ขุดให้ได้ห่างมันหนักเด้อ น้อยหลายมันก็บ่อยากมีห่างเนาะ
เบรกนี่ฮะเอาไปได้
ขุดลงไปแล้วมีห่างแล้ว ชนดอยซ้ำนี่มีห่างเนาะ ซ้ำตัวนี้ซ้ำตัวนี้ใครอยู่ มาดำก็มาเบิ่งไอ้ดำน้อยไอ้เจ้าตัวดำน้อย ดำ ดำมาพี่ดำ บ่มีดอกคอยเบิ่ง เนาะ
น้อยพวก
โอ้ย หมูแดงก็พอหมูแดงอยู่ เออ มีอยู่มันกะ มันขุดเข้าไปเลิกพี่น่ะ กินนี่ขุดบ่เลิก นี่ ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
พอเนาะ
จักหน่อแล้ว สาม สี่ ห้า หกห่อ หกหน่อ แต่สองหน่อนี่ขาดไปแล้วอันนี้ จะขี้ติดได้บ่นี่ หน่อนี้ได้สิตีบๆ นี่ เอามึงดูตีบๆ นี่
นะ
ตีบๆ นี่ ตีบนี่
นี่
แม่มันชักทับเลย งูงูอยู่ โกนมาปลูกสี่หน่อ หน่อหนึ่งอยู่นี่ แล้วก็อยู่หั่น อยู่นี่ แล้วก็อยู่นี่ สี่หน่อมาปลูก ทำอิฐเลย เอาอีหน่อนี่พอเดี๋ยวนัก งัวหุบผึกมัน ใส่กระสอบนี่ก่อนพี่น้อง ใส่กระสอบไป เอาไปมื้ออื่นมันจะง่าย ฉันว่าคนงุย ดำ งัวมาดู ดำ <laughs> บักดำเว้ย ดำ งัวมา งัวมา ดำ หยาบ่
นี่บ่ได้หามันแล้ว
ติดพอเนาะ เบ้ย หัวหุ่มกินหยาบๆอยู่ พอเนาะ ไปยันใส่กระสอบให้นี่ ได้จักหน่อ
เจ็ดเนาะ
ได้บ่กินนี่
เด้
ใส่กระสอบไป ไปอื่น อ้าวโธ่ งัวควายฝึกอยู่ ได้อยู่แล้ว พาดใส่รถ ไป ไปเนี่ย อิงไว้นี่ก่อนเนาะ อิงไว้กิน ไว้ในก่อน ไปพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็ปิดบักอื้อมาเลยสามหมาก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ งัวควายก็กิน เฮ้ย ไป พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไปเลยเด้อ สบายดี สวัสดี เบิดจุคู่สุคน